เคยครับมาวันนี้เราจะมาเล่น Terraria กันนะฮะเข้าแนวนี้ผมยังมีเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะฮะ สัก2 หรือ 3 คนนี่แหละฮะ2 คน นะฮะ วันนี้เราจะไปลงดันกันนะฮะสร้างบ้านนี้ผมจะสร้างเองนะฮะคนเดียวเอง เข้ามาอย่างนี้นะฮะ
ยังครับยังครับ
เร็วๆฮะ ผมผู้ชมรอ ไปบุกดันอยู่นะฮะ เอาอาวุธมาให้ผมด้วยนะฮะ
ไม่ให้ครับต้องหาเอาเอง
ใครอะ
ข้าคือกระต่ายจอมพลังทุยไอ้บ้า
เอาของมาให้ผมหน่อยครับ เร็ว
เอาไปเลยครับของเต็มตั้งนาน
ไม่งั้นกูจะเปิด PVP นะ
ผมสู้เขาได้หรือ
แม่งกูก็แทงอ่ะ
เอาไปเลย
เย็ด
มึงจะไปมึงมาเปิดคิงเปิดมาคิงเปิดมา
คนในห้องมี2 คนแล้วเหรอ
เฮ้ยลืมกระต่าย
นะฮะ โอเค
นะหัวกระต่าย
What the fuck
ให้ฟรีไม่คิดตังค์แล้วเนี่ย
เข้าได้เหรอ
แหมใส่กระต่าย
แอบน้องไหม
อุ้ย
ไปไหม
ว้าว ตาย
ของสีอะไรนะ
อะไร เอ๊ะ ตัวยา
What เอานะฮะวันนี้เราจะไปลงดันกันก่อน
บ้านคิงก่อน ให้หันมา
อ๋ออันนี้เป็นแมปใหม่ครับมีบ้านนะครับแต่ไม่นี่ ครับเดี๋ยวฮะ
ชีวิตกูไม่เหลือแล้ว
คุณอยู่ไหนฮะ
ไปโกงกันหนึ่ง
คุณไปไหนฮะ
โกงเรียบร้อยแล้วครับ มาเนียนกันครับ ท่านอยู่ไหนครับท่านเอ
อยู่บ้านฮะ
มาเห็นด้วย
คุณอยู่ไหนอะ
เนียนกันนะครับ เคย
โอ้ โอ้รีเวนจ์
มันมีคนแปลกหน้ามา
เฮ้ยอย่า ไปเราไปลงไปเร็ว ช้า
เฮ้ย NPC น่าเล่นจังเลย
เข้ามาเร็วๆออกมาเร็วๆมาเลย
แปลงบ้านได้บอก
ขอเลือดหน่อยครับเลือดผมเหลือหนึ่งครับ
ไม่ต้องแปลงผมว่าผมจะแปลงคนลงดันกัน
ไปด้านซ้ายด้านขวาครับพ่อเลยน้องครับ
ไปด้านขวาครับมาเรื่อยๆเลยครับ
เอาไอ้นี่ไหมครับผมให้ฟรีไม่คิดสตางค์แต่คิดเงินอยู่ 2-3 บาท
ไม่ครับไม่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
รู้อยากแดกข้าวแดกน้ำ แต่กูรู้ที่กูฝึก
นะฮะ
มาเอานี่แหละ
ว้าวดาว ปะ
เอ๊ะเมาส์นี่แหละ
นะครับ มันคืออะไรครับ
มันคือกรอบคุ้มกันไว้คุ้มกันป่าป้าเธอ
มันใส่ได้ไหมฮะ
ให้ไม่ตายใส่ได้
ฮะ
อย่ามั่วสิน้อย
ใส่ตรงไหนอ่ะ
มีหน้าที่คุณอะ ไอรอนอะ
ยังครับ มันจะพูดธรรมดา
อยากให้ NPC มาอยู่บ้านคุณไหม
โอ้เช็คเอาดีวันเช็ค ซามเบซามเบซามเบ
เดี๋ยวจัดให้ อย่าไปแปลกบ้านด้วยบอ
ใครมาเอาของพี่หานด้วยเหรอ มาเอาของหาไปแหละ
อยากทำบ้านมากกว่าไม่อยากลงแดนเชียนเลยนะเราเนี่ย
นั่นแหละอาจจะลบแล้วโหลดใหม่นะ
ไปต่อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแคสจบก่อนนะฮะ
คุกโคตกตกตกห้อยห้อย
แคสเกมอยู่ครับ โอ้ซอมบี้
เจอแล้ว
คุณอยู่ไหนฮะลงมาเนี่ย
ลงมาเลย
เฮ้ยรองเท้าบิน
เอลงมาช่วยหาแล้ว
คุณอยู่ไหนฮะ
ไปแล้วครับหนึ่งตัว
คุณอยู่ไหนครับ
NPC ก็เอื้อ
คุณอยู่ไหน
ตอนนี้กระผมเข้าไม่ได้อ่ะ
คุณอยู่ไหน
เป็นส้นตีนเลย
โอ้กูเห็นมึงจอยเข้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีตัวใหม่มาตัวนึงว่ะ
คุณอยู่ไหนครับ
เฮ้ยหาอยู่ในหลุมสีม่วงเว้ย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
มีตัวใหม่มามีตัวใหม่มา
เดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวไง
เฮ้ยกูแต่เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะมี แค่สองตัวนี่ว่ะ
Only one check
มีแค่สองตัวว่ะ
ไปเลยครับผมจะเก็บดาวข้างบนรอ ดาวผมมีหนึ่งดาว
ฮะ ผมไม่มีรองเท้าอ่ะ
ว่าผมมีนะครับมีดาว ทำไมแมปคุณมีดาวเยอะจังครับ
ไม่รู้นะฮะ แล้วแต่นะฮะ
ไอ้เชี่ยมึงนี่แค่
ซอมบี้ลอยได้ด้วยเหรอครับ
มอนเตอร์
โหเดินไปทางไหนก็มีแต่ดาว
ไฟนี่ กระจาย
คนอยู่ในหลุมสีม่วงใช่ไหมฮะ นะครับคุณแดงครับ มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว Only one check check what the fuck
เรามาเกียนแตกกัน
ข้าคือกระต่ายผู้การ Rabbit
ตอนนี้นะกำลังแดกมันอยู่นะครับ
มันอยู่ไหนแล้ว คนอยู่ไหน คุณอยู่ไหน
ทำไมเซิร์ฟคุณแหลกอาหารอย่างนี้เรา
มันจะไม่รู้หรอก
แหลกขนาดนี้เลย
คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไม่ตายครับ ฆ่าแม่ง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 
เฮ้ยกากไอ้
ฆ่าแม่ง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 
นี่ระเบิดเวทจัดการ มาขึ้นมา
เอาละตอนนี้นะฮะ
อ้าวหมดซะงั้นเลยนะ
ไอ้เวลาหมดแล้ว เขาเล่นนะ หน่อยนะ ตามไปอยู่วัด
นะตอนนี้เราได้แต่โจมตีโอเคครับตายแล้วนะฮะ
ไอ้อีแก
คุณมีระเบิดไหมฮะ
เอาไม่รับอ่ะ
ไปแล้วครับหนีจะปล่อยระเบิดแล้วนะครับ
ครับผม
บอสของเรา
ปล่อยเลยครับ
ทำไมไม่รับเหรอ
ตุ้มอุ้ยได้
ตัวเล็กเหรอ
ทำไมคุณไม่ปล่อยตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่น่ะ
มันมีวัดอยู่แล้ว
ช่างมันอย่างครับ
ผมจะเอาเงินน่ะ โอ้นี่วันเช็ค
เชิญตามสบายนะครับ
Yeah my patient คุณทุบหมดยังให้ลูกมันน่ะ
เฮีย
ที่เป็นลูกอย่างนั้นคุณทุบหมดยัง
หมดแล้วนะ
แล้วนะ
น่าจะก็คือน่าจะ
โอเค
ผมไปเจอมาอย่างหนึ่งนะครับไป search ในเน็ตนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะ กลับบ้านกัน
โอ้ผมได้ลูกเลยผมได้ลูกตุ่มด้วย
คุณเองดีครับกลับบ้านกัน
ผมได้ลูกตุ่มด้วย
เรามาปั๊มมอนกันครับ
กลับบ้าน
มอนอากาศหลายด้วย
กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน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 
เอาไว้ไหนดี ไว้ในบ้านเนาะ
อะไรทำไมทำไมทำไมบ้านผมจะทำเองครับคุณมีรองเท้าไหมล่ะ
No ไม่ใช่คนละเรื่องแล้วเนาะ
ผมไม่มีรองเท้าเหรอครับ
เอารองเท้าผมหน่อยเดี๋ยว
มันเข้าเข้าออกออกทำไม ไม่รู้
อิงก็สร้างหีบแล้วมาของไว้นี่กับคุณต้า กูบอกมึงมาต้องสร้าง
โอ้โหอุตส่าห์จะทำ
ทิ้งงานผิดวิธีนะ นะแปลงคนเดียวนั่นแล้วนั่นกูว่าแล้ว
เจ็บ
โอเคครับ
แล้วไอ้นี่บ้านใคร
ก็
ไปครับเราวันนี้เราจะมาตะลุยบนสวรรค์ไปไหมครับไปสวรรค์กันไหมครับ
ไม่ไปครับผมแค่มาแค่ดูเองนะฮะอันนี้เล่นกับของเพื่อนนะฮะ
ไอศครีม
โอเค
มี
ไม่ไปสวรรค์กันเหรอครับ
ไม่ครับไม่ครับวันนี้ก็ขอจะจบเพียงเท่านี้นะฮะเนื่องจาก
มึงจะหม้อกันไปถึงไหนครับ
คนไปเยอะนะฮะคนมาเยอะแล้วนะฮะก็ อย่าลืมทำกันบ้านกันด้วยนะฮะ โอเคครับบ๊ายบาย
ต่อน้อย